อ่ะมื้อนี้มีหมูเด้อพี่น้องเอ้ยอุ้ยว่าน่ะ หมูย่างครับพี่น้องหมู กรอบๆครับ
จับซอย
โอ้ จังเบิ่งกันนะพี่น้องเอ้ยกวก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 อ่ะซิมเบิ่งกันนะ พี่น้องมา สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับผม มื้อนี้ครับพี่น้อง ตอน
จ้า
เที่ยงๆครับพี่น้อง
สาว
พาพี่พาน้องครับในเอ่ยยาอายสู้ผู้สุคนพร้อมภรรยาคนสวยครับพี่น้อง ฉลอง40,000 sub ครับพี่น้องอ่ะนี่
สาวปุ๋ยจุผักจ้า
นะมันก็ดีว่าคอยแต่พี่น้องอ้อมๆอ่ะมื้อนี้มีหมูเด้อพี่น้องเอ้ยอุ้ยว่าน่ะ หมูย่างครับพี่น้องหมูย่างหมูหัน
พี่น้องเห็นบ่ปิดหนาวเลย
หมูหันครับพี่น้องหมูหัน แซ่บๆกันเด้อครับมื้อนี้ ตัวใหญ่เป่งๆครับพี่น้อง
พี่น้องเห็นบ่ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มครับพี่น้องสูตรเด็ดครับอาจารย์ดาวบดอนครับพี่น้องมื้อนี้อ่ะเอาปุ๋ยใส่ยังน้อยครับพี่น้องเปิด ความรสชาติครับพี่น้องแซ่บนัวกูคั่วดาวบดอนเด้อพี่น้องเอ้ย
อันที่เฮาเฮ็ดมานี่บ่ทันได้ใส่
บ่วันใส่ปลาแดกครับมาเนี่ย อ่ะขออนุญาตยับอาจารย์ดาวบดอนแมงน้อยได้พี่น้องเนาะ ตุลีตุลีแก้วครับพี่น้องตัวนี้เป่งๆครับอุ้ยแก้วครับ
ปุ๋ยมา
ยังเอาไปทางนั้นนำ
ผู้ใดสนจิตสนใจสั่งได้เด้อจ้าที่ Lazada กับ Shopee มีอันเบอร์โทรพร้อมเด้อพี่น้องลิงก์ข้างล่างจ้า ซื้อง่ายสั่งง่ายพี่น้อง
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
จ้ะ ตั้งไว้นี่ นี่หยัง
ลองอย่าฟังเสียงบ่ กรอบๆครับ
อันตัวนี้บ่ได้หั่นเองเด้อพี่น้อง ซื้อเพิ่นมาจ้ะ
ความ
อยู่ทางร้อยเอ็ดพุ่นล่ะจ้ะหน้าโกบ้านเฮา บ่ผิดหวังเลยพี่น้อง พุ่นฟังเสียงรถ
น้องซินมาเหยียบสังกะสีแห้งป่ะเนาะ
มันเหยียบสังกะสี
ผักขนาดพี่น้องเลย
จับซอย
โอ้ จัง เบิ่งกันนะพี่น้องเอ้ยกวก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 อ่ะซิมเบิ่งกันนะ เนี่ยเป็นไดเป็นได โอ้พี่น้องเอ้ย เน้นหนังไว้ก่อนนะพี่น้องเอ้ย ห่อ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  เสียมกันครับมื้อนี้
น้ำจิ้มไว้นี่ได้บ่ เอาเปิด
กรอบครับอีหลีกรอบ
น้ำจิ้มไว้นี่ได้บ่
เดี๋ยวจีงให้ใจเย็นครับ
น้ำจิ้มไหม
หนังกรอบๆครับพี่น้อง หมูหันเด้อพี่น้องหมูหัน เอาลองตั้งลองติดตั้งได้ปะ ถ้วยบางเงี้ยซ้ำเป้งครับอย่างเฮียใส่จากของนะ ระวังให้ดีเด้อ
มันเหี่ยวหน่อยไปเดี๋ยวจับไปค่ะ
โอเค พี่น้องมา นัวครับนัว ถือหน้าปลาแดกเอาไปสุดยอดเลย มาพี่น้องมา สวยน้ำกันครับบาทเนี่ย
มื้อนี้จับไว้
โอ้ยกรอบครับพี่น้องเลยพวกนะ ปันแก้สังกะสี อ๋อ พวน โอ้ยขาขนาดพี่น้องเลยเสียงดังโปกๆเลย
ที่ได้กินหมูหันนี่ฉลอง40,000 ซับด้วยจ้ะ
อ๋อ บัวบะบัว
ขอบคุณนั้นที่มีมื้อนี้บ่ได้
มีพี่มีน้องครับ
บ่มีพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้จ้ะ
ตอนนี้ปิงๆครับพี่น้องโซ่เหมือนกันครับมื้อนี้ แซ่บ
คือเขาเจ้ามากก็มาอุ่นอีกพี่น้อง หูก็โอ้
อืม
อืม โห
ขอหูนะ
บ่ได้ไอ้พวกมีดนะ
โอ้ย เดี๋ยวหูนี่
ยาตัวหูนี่
มาพี่น้องมา ตอนนี้เป่งๆครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ
แล้วลืมจับ ไอ้ปุ้ยเอาสวงมันเห็นนะ
สองคนในสองหมู
สวงหมูจ้ะ
หวานปะ
เฮ้อ
อืมอืม
มีดมันปุ้ย
โอ้ย สูมือบ่ได้ เอา มาโคกขวดกัน กรอบไปเลยพี่น้องเลย สุดยอดเลยครับ น้ำจิ้มสุดยอดเลยพี่น้อง ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการครับพี่น้อง <coughs> ลองเบิ่งหนังขี้หักกันนะ โอ้ กรอบหอมนุ่มครับพี่น้อง นะออกไปก่อนน้องเบียน
อย่า เดี๋ยวเอาให้ มากินน้ำกันนะเฮาเหมือนกัน เพิ่นน่ะ
ได้ยินมาพี่น้อง
เสียงนมเย็นเสียงโคน มานำ
เรียนมานำครับ
ป่านให้จังน้อยแน่ตัว อาหาร
เอาผิดแล้ว ไป โอ้ ผมมีมันนี่ครับ ขาดพี่ขาดน้องไปได้อพี่น้องเอ้ย40,000 ซับครับก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับแฟนคลับสู่หม่องสู่บ่อนครับ
สิได้กินหมูหันก็ญ้อนพี่น้องเด้ แม่นหยัง
หางเรดาร์ครับพี่น้อง แข็ง ถูหนังไป หนังกรอบ ผัก
มีส่วนร่วมสู่ผู้สู่คน เอาง่ายๆมีบุญคุณพุ่นล่ะพี่น้อง
<laughs> หนังกรอบๆครับ บัวบะ
จ้ะ
บัวบะ ห่างเลย
กว่าเนี่ย
เอาเลย
ไอ้ปุ้ยเอาอ๋องเลย สีมันก็นุ่มดีเลย
นั่น
เอ้า
หน่อย อยากครับ ขาไงครับพี่น้อง จุ่มปูดครับ อะไรปะ
ให้เฉาก๊วย
อืม
เฉาก๊วยอ่ะเนี่ย
อืมอืมเอ็นหมู อืม ครับพี่น้องเอ้ย พี่อย่าไปตองแห้ง <coughs> ครับ อืม
มีพี่น้องถามราคามา ตัวนี้1,200นะพี่น้อง โหยว่าพี่น้องสิถามอยู่แล้วตัวละจักบาทบ่าวปุ้ย
1,200ครับ ตัวนี้บอกพันได้พี่น้องทั้งแซ่บ อืม
อืม เดี๋ยวเขาปากมันพัง
อืม
เอาปากก็ให้ขึ้น
หนังครับหนัง อืมกรอบ บ้า
พี่น้อง มามึงนะ ขอดีครับ เราจะขอกินหนังมันซะก่อนเถอะ
เอาเลย
ใส่มือเดียวว่ามันยังเด็กเลย
ไม่ยัง
ข้างนึง ย่านนั่น สอกใส่ปุ๋ย ย่านว่าฝืนไหม
อืม จะสิ้นบ่ใจ หนังกรอบพี่น้องหนังกรอบ เยอะทั้งเถอะ มันมีออกไว้เหรอ
เลย
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเลยแซ่บ อือ เอา ให้มาเลย
บ่เอาไว้ก่อน
เนี่ย
สิกินหนัง สิกินสวงมันพี่
ดูได้เลยพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณเด้อครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ครับครบ 40,000 ซับครับพี่น้อง จัง
ขออภัยเด้อพี่น้อง เราสิบ่เอาขึ้นเอาแขนศอก อุ้ย
จบกันพี่น้องแอนเตอร์ซินบ่จ่ายกัน
โอ้โหพี่น้อง มันเหมือนตุยลุยตุยลุยนะลูก
มัน
มึงนี่แกบ่ได้ติ
เอา มันปูด้นเลย หันละ หันละ
อือฮึ อือฮึ แล้วนกอีหยังคือวางไว้
เนื้อนุ่มครับมา
จังหวะเอาไปกินจะคนครับฮะ
สองครับ สามสี่ปุ่นละ
บ่เพิ่นว่า ตัวนี้ประมาณ
หาคน
ห้าคน
หนังหมูนี้มา น่าจะออกได้ปะ
มีดแม่ปุ้ยสอเอาเลย
สุดยอดเลย รูดออกมา
อือฮึ
แตก ลบความพี่น้อง อ้วน จ้าครับ เดี๋ยวได้ครับชี่
พี่น้อง หูเสีย
ครับผม
หูเสียพี่น้อง
เด็กๆก็อยากนั่งพี่น้อง
ธรรมดาละ
เกือบแตกพี่น้องเลย เอาถาพี่น้องน้ำจิ้มสูตรปลาแดกเลยพี่น้องเลย
ปุ้ยอยากกินมังนี้แม่ปุ้ย
เอาครับ หวานปะ
บ่
เอา
นั่นเพิ่น ปลูกยาอยู่ใกล้ๆ
ไอ้ยังคนหลายอย่าง โอ้แซ่บครับพี่น้องสุดยอดเลย <coughs>
กินหมูหันกะหวังหนังมันล่ะเนาะพี่น้อง หนังกรอบ เช็ดมือเช็ดปาก
อยู่กับน้ำจิ้มก็แล้วครับพี่น้องน้ำจิ้มแซ่บก็แซ่บเลย
อึ๊บ ปุ้ย
พี่น้อง
หาหนัง <laughs> นั่นเดียว ได้ดี กรอบครับ หอมมะล่ำ
เอามันเลย บ่ทาพี่น้อง อิ่มไป คนที่ทาเลย
<laughs> กินหมูมันเป็นตัวดิ
กินหมูหมดเป็นตัวไว้พี่น้อง แซ่บมั้ง อ๋ออยู่ครับ เดี๋ยวฟาดเจ้า แซ่บดีพี่น้อง แซ่บแซ่บ ดูคาง
โอ้ยว่าจะยำมันหมดมันบ่หมด
แท็กซี่ อ่ะงั้นหน่อยกระยางน้ำครับ <coughs> สุดยอดแซ่บครับ
มาขอฝากพี่ฝากน้อง
<coughs> นี่ครับพี่น้อง ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวเด้อพี่น้องเอ้ยพ่อค้าแม่ขายจนซี่จนใจกัดสร้างซื้อได้ที่ Lazada กับ Shopee เด้อพี่น้องปลาแดกอาจารย์ดาวบันดอนครับก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เพิ่นซื้อไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บอีหลีครับพี่น้องอ่ะแม่มันสินบอกต่อบัด
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้าขอบคุณที่ติดตามบ่าวปุ้ยจุผัก
ชูผักมาตลอด
จ้า
อยู่ร่วมกันไปโดนๆเด้อพี่น้อง
ทั้งผู้ติดตามเก่าจากอีสานบ้านดงไม้เฮ้ยปุ้ยก็ได้เหรอ
ผู้ติดตามไหม พี่ เอา
ไอ้ปุ้ยก็ได้เหรอเว้าผิด
เอาบอกแม่
ทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ จากกันช่องอีสานบ้านดงน้อยกับผู้ติดตามใหม่ล่ะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อ จ้า
อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับโชคดีมีความสุขครับผมบ่าวปุ้ยอยู่ผัก พ่อแม่วัดศิลป์หรือว่าเสาคุยกับก้าวกับวัดสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วจี้ฝากนำไปเด้อสื่อติดบ้านติดขั้วนำไปเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บ นัวกูขั้วดาวบันดอนจัดไปครับพี่น้อง บื้อสุดยอดแซ่บ
เป็นที่ตื่น